สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาแนะนำบ้านมือสองกันนะคะบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมสมชั้นอยู่ในหมู่บ้านสินวงการเด่นห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ800เมตรการเดินทางก็สะดวกสบายทั้งถนนพุทธมนทนถนนราชพึกถนนเพชรเกษมและใกล้รถไฟฟ้าสถานีหลักสอง บ้านหลังนี้หน้าบ้านหันทางทิศเหนือค่ะพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน250ตารางเมตรพื้นชั้นล่างเป็นห้องโถงปูพื้นด้วยหินอ่อนห้องครัวเป็นเคาน์เตอร์งานปูนแข็งแรงดีและครัวเป็นแบบเปิดสามารถทำอาหารและดูแลบุตรหลานได้ในเวลาเดียวกันบันไดและพื้นชั้นบนปูไม้ปาเก้สวยงาม ประกอบไปด้วย4ห้องนอนคุณฟังไม่ผิดหรอกนะคะเรามีให้คุณถึง4ห้องนอนและทุกห้องมีขนาดกว้างมากสามารถวางเตียงขนาด6ฟุตและเฟอร์นิเจอร์ได้สบายๆเลยละคะ่ะและอย่างที่บอกนะคะบ้านหลังนี้มี3ชั้นและมีห้องน้ำ3ห้องเรียกว่ามีทุกชั้นเลยนะคะมาถึงจุดเด่นของบ้านหลังนี้กันบ้างนะคะ เนื่องจากบ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองที่มีการต่อเติมเรียบร้อยแล้วทำให้คุณสามารถเข้ามาอยู่ได้เลยพอนอกจากจะมีห้องครัวแล้วด้านหลังก็มีพื้นที่ซักล้างและตากผ้าส่วนด้านหน้าก็เป็นห้องพักหรือห้องอเนกประสงค์และที่สำคัญนะคะบ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้ทั้งหมดสองคันบริเวณใกล้เคียงมีสิ่งอำนวยความสะดวก ทางห้างสรรพสินค้าโรงเรียนมหาวิทยาลายัยโรงพยาบาลและตลาดเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับการรับชมบ้านหลังนี้ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านมือ2ต่อเติมพร้อมอยู่สนใจติดต่อได้ที่เบอร์0928897992คุณท็อปยินดีให้คำปรึกษานะคะ